ครับผมนะครับพี่น้อง ครับสวัสดีปีใหม่ไทยนะครับ ครับสำหรับวันนี้การมาพบพ้อผมครับกับหมิงพันธุ์ข้าวและหมิงพันธุ์เผือกคอคนเลี้ยงควายนะครับสำหรับวันนี้พาพี่พี่น้องครับมาอัปเดต นะครับ สิ่งที่ เรียกว่าเป็นสิ่งที่ดีๆนะครับแล้วก็สิ่งที่พัฒนานะครับที่ผมเอง ได้นำเข้ามานะครับให้พี่น้องทุกท่าน นะครับนั่นก็คือ เครื่องนะครับเครื่องขัดเมล็ดพันธุ์ นะครับนี่คือเพิ่งเอาเข้ามาใหม่ นะครับสำหรับมื้อนี้วันที่ 10 เมษายน 68 นะครับก็ติดตั้งแล้ว นะครับก็กำลัง ทำการทดลอง นะครับสำหรับ จุดเด่นนะครับหรือว่าสิ่งที่มันเป็นปัญหา นะครับหรือว่าสิ่งที่ต้องการพัฒนาขึ้นไปนะครับก่อนหน้าก็คือใส่รถเกี่ยวเป่านะครับทำความสะอาดแล้วก็ได้รีวิวให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ ข้อด้อยก็คือข้าวเพิ่นจะเหี่ยหลาย นะครับแล้วก็ความสะอาดก็จะบ่สูงนะครับเพราะว่ามันมีส่ำนั้น นะครับก็คือใส่หลักการปรับพัดลมเป่า นะครับความละเอียดความสะอาดก็จะได้เต็มที่อยู่ส่ำนั้นนะครับ ก็ถือว่าเป็นปัญหาแล้วก็ถือว่าการพัฒนา นะครับเราต้องพัฒนาต่อไปนะครับปรับปรุงให้มันดีขึ้นนะครับเพื่อตอบโจทย์ความต้องการของพี่น้อง นะครับเพื่อเอาคุณภาพนะครับเพื่อให้มันออกมามาตรฐาน นะครับคำว่ามาตรฐานและคุณภาพนะครับผมเองก็พยายาม นะครับจะเฮ็ดให้มันดีขึ้นนะครับ สำหรับหลักการทำงานนะครับของเครื่องนี้ นะครับก็ได้ให้โจทย์เพิ่นไปนะครับ เพิ่นก็ได้ เฮ็ดออกมาให้ ก็เกือบ 100% แล้วครับก็เกือบ 100% แล้ว นะครับกับราคาประมาณ100,000นะครับกับประมาณหลักแสนนะครับจะให้มันเป็น ออกมาดีส่ำหลักหลายๆแสนหรือหลักล้านก็บ่ได้นะครับก็ เดี๋ยวค่อยพัฒนาต่อยอดเอานะครับครับสำหรับเครื่องนี้นะครับ อันแรกนะครับก็คือ นี่จะเป็นเศษนะครับเป็นเศษ ไม้ใหญ่นะครับก็จะออกนี่ นะครับแล้วก็ เศษฟางนะครับเศษ ดอกหญ้าต่างๆนะครับก็จะออกประมาณนี้ นี่ครับ นะครับ นี่คือ อันแรกนะครับจะเป็นการคัด นะครับเศษฟางเศษไม้ นะครับแล้วก็สำคัญคือข้าวนะครับนี่ครับ ข้าวที่ เม็ดน้อยนะครับเม็ดบ่ตรงก็จะออกเลยนะครับนี่ครับ นี่ครับ ก็จะออกเลยนะครับ ส่วน อันที่สองนะครับ ก็จะเป็นข้าวดีนะครับข้าวคัดพิเศษก็จะลงช่องนี้ นะครับ ลงช่องนี้ ส่วนนะครับ ข้าวที่เป็นข้าวหักนะครับ นี่ครับ หรือว่าเป็นข้าวสารที่เกิดนะครับ กับการเกี่ยวกันโน่นนี่นั่นนะครับ เพิ่นก็จะมาลงนะครับ อีกช่องหนึ่งนะครับ แล้วก็ในหญ้านะครับ เนี่ยเป็นฝุ่นนะครับ ในหญ้าน้อยนะครับ ก็จะลงนี่นะครับ ง่ายๆ ก็คือการคัดนะครับ จะคัดหนึ่งชั้นนะครับ เอาเศษหญ้าเศษฟางใหญ่นะครับ ชั้นสองก็คือเอาข้าวบ่เต็มเม็ด แล้วก็ดอกหญ้าเศษหญ้านะครับ นี่ครับ ง่าไม้นะครับ นี่ครับ ท่อนฟางนะครับ นี่ครับ หรือดอกหญ้า แล้วก็ข้าวบ่เต็มเม็ดนะครับ ข้าวบ่ตรงบ่เต็มนะครับ จะออกนี่นะครับ ชั้นที่สามก็จะได้ข้าวดีนะครับ เฉพาะถาดนี้นะครับ ส่วนในหญ้าข้าวสารข้าวหักนะครับ จะลงนี่ออกพี้นะครับ ง่ายๆ ก็คือกว่าจะได้มาตัวนี้นะครับ ผ่านสี่ขั้นตอนนะครับ โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะมาแจ้งพี่น้องนะครับ ว่าปีนี้หมิงพันธุ์ข้าวนะครับ จะได้นำเครื่องคัดข้าวนะครับ เข้ามาเพื่อเป็นการพัฒนา คือซึ่งให้ได้มาคำว่าคุณภาพและก็มาตรฐานนะครับ ก็กราบขอบพระคุณนะครับ กราบขอบพระคุณ FC แฟนเพจทุกท่าน อีพ่ออีแม่เฮานะครับ สู่ผู้สู่คน ลุงอาป้าน้าบ่าว น้องนุ่งอ้ายชายนะครับ ที่ให้การสนับสนุนนะครับ ที่มีน้ำใจนะครับ ให้การสนับสนุนนะครับ ตลอด 9 ปีที่ผ่านมานะครับ ปีนี้เข้าปีที่ 10 นะครับ ก็หวังว่าพี่น้องนะครับ ก็คงจะให้การเมตตานะครับ แล้วก็ผลักดันนะครับ ซอยเหลือนะครับ โดยการสนับสนุนนะครับ หมิงพันธุ์ข้าวนะครับ ผมเองก็พยายามจะพัฒนาให้มันดีขึ้นเรื่อยๆ นะครับ ตัวใดมีปัญหาของปีนี้ ปีหน้าก็จะปรับปรุงให้มันดีขึ้นนะครับ ก็มีคลิปนี้ก็จะอัปเดตประมาณนี้ เดี๋ยวคลิปต่อไปจะพาพี่น้องชมนะครับ ว่าหลักการทำงาน แล้วก็สิ่งที่มันเกิดขึ้นได้มาเป็นจั่งใดแน่ครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีปีใหม่ไทยครับผม สวัสดีครับ